เจริญพรคุณโยม ขอหยิบยกธรรมะของท่าน ว.วชิรเมธี 14 ประการ ที่พ่อแม่ทำกับลูก ขอยกเป็นข้อ 7 และข้อ 8 พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการสงเคราะห์คนนอกบ้าน โดยที่หารู้ไม่ว่า คนที่ควรสงเคราะห์ก่อน ดูแลก่อน ให้ความรักก่อน ก็คือลูก ผลที่ตามมาคือพ่อแม่เป็นคนที่ล้มเหลว โดยที่ลูกขาดความอบอุ่น และไม่สามารถแบ่งปันความอบอุ่นให้ใครได้ จึงเป็นเด็กมีปัญหา และข้อ 8 พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการไม่ชมเชยลูก ตอนที่เขาประสบผลสำเร็จในด้านการศึกษา หน้าที่การงานและกิจกรรมต่างๆ ผลก็คือ ลูก เห็นคนอื่นได้ดี เกิดความอิจฉาริษยา ไม่สามารถที่จะชมเชยคนอื่นได้ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เจอปัญหานี้อยู่ แบบนี้ก็ต้องอดทน ฝากไว้คิดเจริญพร